วันนี้หอยมาสวยนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงการเข้าครัวนะคะ จ้าวันนี้จะพามากินหอยนางรมใหญ่นะคะ เขาเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยค่ะ เข้าวันนี้เลย หอมเจียวกันมีนิดเดียวนะคะ กันก็จะเอาตะไคร้มาแทนนะคะ มีพริกเผานะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็ยอดกระถินนะคะ อ่อนๆเลยจ้า วันนี้กันจะกินแค่4ตัวนะคะ ปกติที่ร้านการจะขาย5ตัว350บาทนะคะ10ตัว650บาทนะคะ จ้า อุ้ยสดมากเลย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ จะกินแล้วด้วยค่ะบัดนี้บริรอนะคะ หิวเข่านะคะ ชึดๆสดมาก อ๋อบลง ตะไคร้นะคะ หิวแห้ง หิวเข่าค่ะ มือสั่นเลยค่ะตอนนี้ หิวสั่นมาก มือสั่นมาก อุ้ย น้ำเฮีย อร่อย สด หวานมาก หวาน ถ้าเป็นตัวการจะขายตัวที่ตัวราคา600แม่บอกผิดค่ะ69 บาทนะคะ แบบแพง ถูกนะคะเนี่ย ตัวใหญ่นะคะเป็นไซส์ XL นะคะ ราคา69 บาท ถ้า10ตัวก็650 บาทนะคะ เป็นไซส์ XL นะคะ หรือถ้าใครทานไม่หมด สั่ง5ตัวนะคะทานคนเดียวอ่ะ5ตัว5ตัว350 บาทแต่ถ้ามาซื้อที่ตลาดสุนีนะคะ การขายแค่5ตัว300นะคะ หรือจะให้เราไปส่งที่บ้านได้นะคะ แซ่บ อร่อยมากค่ะหวาน หวานแห้งค่ะ หวานจริงๆค่ะ ไม่อิ่มนะคะ ถ้าแบบผู้ใดแบบสั่ง10ตัวย่านบ่อิ่มอ่ะ <laughs> ย่านกินบ่เบิดอ่ะหาตัวก็ได้นะคะ อวบๆเลยค่ะ อวบมาก เราต้องหา แตงคำนิดนึง แล้วกระทิม อ่อนๆเลยค่ะ อร่อยมาก หวานจ่อยๆ ใส่ตะไคร้ เพราะว่าหอมเจียวเบิดนะคะมื้อนี้ ไปซื้อบ่ทันเพราะว่ามันค่ำแล้ว ที่ร้านหมดทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ ผู้ใดอยากกินก็สั่งได้นะคะ หวานมาก อร่อย 4ตัวกำลังพอดีนะคะ สำหรับเวลาเรากินคนเดียวนะคะ คนเดียวอร่อย แค่นี้พอค่ะ อิ่มพอดีค่ะ กระถินมันอ่อน หวานมาก กินคู่กันกับหอยนางรมนะคะ สุดๆเลยค่ะ เสียอย่างเดียวค่ะมัน ไอหอมเจียวไม่มี ตะไคร้ บักนาว หวดใส่เลยค่ะ กินเท่าที่เราอิ่มนะคะ กินหลายบ่ได้ค่ะ มันเสีย เอามาเยอะไม่ได้อะ มันจะกินไม่หมดนะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ อร่อยมาก แซ่บแฮง อร่อยมาก ค่ะ กานต์ก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ กานต์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ หรือว่าผู้ใดสนใจหอยนางรมนะคะ สั่งได้นะคะที่เพจหอยซุปเปอร์นะคะ เดี๋ยวกานต์จะฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ